สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราตาม มาดูมะพร้าวที่ผมเขียงใบตัดยอดไว้เมื่อหกวันที่แล้วนะครับ ดูว่าความก้าวหน้าหรือว่ามันแตกงอกยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมเขียงใบไปประมาณได้สักหกวันนะครับชุดที่หกวันครั้งที่แล้วครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คือตั้งแต่เขียงใบไปผมก็วางตั้งทิ้งไว้เฉยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตั้งไว้ในร่มนะ ไม่ให้โดนฝนครับ แล้วก็ไม่ให้โดนแดดด้วย เนี่ยครับ ลักษณะ ที่ผม ตัดยอดไปเลยนะครับ ก็กรีดข้างล่างออกนิดแล้วก็ตัดทิ้งไปเลย จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ คือเรา ห่วงไม่ให้โดนน้ำอย่างเดียวนะครับ ยอด ตอนนี้ยอดแตกออกมานะครับ ยอดอ่อนแตกออกมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากรีดใบข้างๆนี้ออกครับ ค่อยๆกรีดออก เพื่อให้ให้ใบนี้อยู่ใบเดียว แล้วก็เรารอยอดใหม่ขึ้นมาไอ้นี่คือที่ที่ผมตัดไว้ มันออกยอดอ่อนนี้ออกมาแตกออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกรีด ชุดนี้ให้ดูนะครับ นี่มันประมาณสัก หกวันนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยวยอดมันจะหัก ก็ค่อยๆแต่งมันไปนะครับ อย่าใจร้อน เบานะครับ ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ค่อยทีละนิด นี่ผมค่อนข้างจะทำบ่อยนะครับ ก็เลยจะกรีดประมาณมันได้ว่ามันต้องเข้าลึกประมาณไหน ค่อยๆเขาออกไปก็ได้นะครับ ค่อยๆค่อยๆกรีดออก การนี้ผมจะเอาไว้ก่อนนะครับให้ประคองไว้ก่อนเดี๋ยวยอดนี้มันจะหักนะครับ นี่ครับ ค่อยๆกรีดไปครับ ก็แต่งแต่งหน่อยครับ นี่คือหกวันนะครับที่งอกขึ้นมาแล้ว เนี่ยผมก็จะประมาณนี้เองครับ ตั้งทิ้งไว้พองอกเราก็มากรีดก็แค่นั้นเองครับ เอาปูนนะครับปูนหมากทาหน่อยแล้วกันครับ ไม่ให้มัน เผื่อ เอ่อเน่าหรือขึ้นเชื้อราครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็กรีดไปทีละสเต็ปนะครับทีละขั้นตอนครับพอมันงอกขึ้นมาเราก็กรีดครับนี่คือประมาณหกวันครับ จะได้ประมาณนี้ครับ อ้าวมี ชุดหนึ่งนี้ครับคือ ไอ้นี่คือประมาณเกือบสามอาทิตย์ครับ ใบนี้จะขึ้นมานี่แล้วนะครับสังเกตไหมครับ เนี่ยนี่คือประมาณสักสามอาทิตย์ สามอาทิตย์นี่ใบนี้มันเริ่มแข็งครับกรีดเลยครับ เนี่ยได้ครับได้ประมาณสามอาทิตย์แล้วครับ ค่อยกรีดออกไปครับ นี่ผมผมไอ้ใบนี้ผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอใบใหม่ที่มันเต็มเต็ม แล้วนี่ก็คือที่ผมตัดวันนี้เลยเพิ่งตัดเมื่อกี้นี่ครับเดี๋ยวเราดูผล โอเค วันนี้เราก็ มาติดตามที่เราเขียงใบตัดยอดไว้ความก้าวหน้านะครับประมาณหกวัน หกวันก็มีวันที่ตัดวันนี้ก็มี ที่ประมาณสามอาทิตย์เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเราตามดูต้นนี้กันว่าจะเป็นไงต่อไปครับ ว่าเจริญก้าวหน้าเป็นยังไง โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะ ทำ มะพร้าวบอนไซกันรูปแบบไหนต่อไปครับเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะพอดีผมเพาะมะพร้าวสามยอดในถุงดำไว้เดี๋ยวเราไปดูรากกันว่าจะเอาลงแล้วกรีดใบเป็นยังไงครับสามยอดกรีดค่อนข้างยากครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ